Prismatic Picket roll ฟรีแล้วก็ฮิตทุกตัวบนบอร์ดบูเซอร์แล้วฮิตปัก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 อ่ะปุ๊ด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  และไซออนผมเลือกเท่าไหร่หนึ่งหมื่น
เฮ้ย อยากเติมเกมจังเลยแต่ก็ราคาแพงแพง เฮ้ย บังเอิญจังเลยครับ วันนี้ผมก็มีร้านเติมเกมมาแนะนำพอดีครับกับร้าน Pay to Win Top Up อยู่ข้างหลังผมเลยครับ โดยทางร้านนะครับก็รับเติมเกมยอดนิยมมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Seven Knights Honkai Star Rail Teamfight Tactics Valorant หรือจะเป็น LOL นะครับ โดยทางร้านเนี่ยครับจะเป็นระบบรับเติมเกมอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ โดยเวลาเติมเนี่ยครับก็ไม่ต้องใช้ ไอ ดี ด้วยนะครับทำให้ปลอดภัยแถมเติมไวด้วยนะครับ และราคาถูกกว่าเราเติมเองแน่นอนนะครับ และก่อนที่จะไปเติมกันนะครับ ก็อย่าลืมครับใส่โค้ด FREY เพื่อช่วยสนับสนุนผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Prismatic Picket ผมว่าเกมเนี้ยมันคือเกมที่เหมาะที่สุดกับการเล่น Bard เว้ย งั้นผมจะลองเล่น Bard อีกสักครั้งหนึ่ง roll ฟรีแล้วก็ฮิตทุกตัวบนบอร์ดบูเซอร์แล้วฮิตปัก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 สามดาวประมาณห้าตัวเบิ่มเบิ่มไม่เคยเล่นได้เลยอีกท่อเป็นตัวแพงๆอีกท่อเงื่อนไขมันปลดล็อกยากเว้ยเอาจริงๆเงื่อนไขการปลดล็อกนิดาลีและนิโกะสองดาวสองตัวมัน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 ยากเกินไปอะสกาเนอร์กากอยก็ยากเพราะเราอาจจะไม่ได้อยากทำกากอยแต่มันก็คงไม่แย่หรอกมั้งเพราะผมบอกภูมิภาคไม่ได้พี่ผมเปลี่ยนแล้วแต่ไม่ไป เอ็น เอ คือผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้ไปนี่นานแล้วอะ คือตอนเปิดมันไม่มีให้เลือก North America มันไม่มี PBE ให้เลือกใช่ไหมใครที่เพิ่งสมัครรู้ปะคือผมรู้แค่ว่ามันมันอยู่เซิร์ฟฝั่ง เอ็น เอ แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันต้องเป็นอะไร เชฟทำคลิปสอนไปแล้วเนี่ยหาใน YouTube ได้เลยมันไม่เหมือนเดิมแล้วดิวิธีการสมัครมันเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วยิ่งผมว่าโซอี้อะเก่งเอาจริงๆปะผมว่าถ้าเรา high roll โซอี้หนึ่งตัวมาได้นี่แม่งสบายเลยอะ stage ต้นๆอะโซอี้แม่งอย่างเก่งเลยไม่อยากสแลมเซแบกเซแบกก็ได้มั้งแล้วก็เปิดโครกไว้เดี๋ยวหาของให้บาททีหลังทากอนเก่งหรือตัวมีเผาจะเวทเจาะเกาะในตัวเออตัวทากอนไม่อย่างเก่งเลยครับเมื่อวันก่อนผมเล่นเลียวหน้าตอนที่เราเล่นมังกรไม่ยังเก่งเลยออเรเลียนออเรเลียนไอ้แบ็คโฮมันยังเก่งจัดๆเลยหัวมันดูดีมากจนผมตกใจอะว่าทำไมมันดีขนาดนี้แบบเลียวหน้าสองดาวไม่ยืนได้ทั้งวันยืนจนตัวท้ายผมงงมากทั้งที่มันมีกากอยยืนอยู่ข้างหน้าสุดแต่แม่ง stand ได้นานจัดทั้งที่มันมันเป็นแค่แบบตัวสองดาวอะตอนนั้นนอกจากไรซ์มี comp ไหนโดนใจเชฟหรือยังอ๋ออืม น่าจะยังนะ น่าจะยัง อาจจะมีทากอนนะ ผมว่าทากอนก็ทำให้ผม enjoy ได้อยู่เมื่อวาน แต่ว่ามันก็มันก็ไม่ใช่อะมันก็มันก็พูดยากว่ะ มันจะบอกว่าผม enjoy ก็คงไม่ ดังนั้นผมขอตัดเหลือแค่ไรซ์กัน เพราะว่าไรซ์เนี่ย enjoy สุดละ ยอโดต้อง roll ตอนเวลอะไร ผมว่าถ้าเราเล่น reroll ผมว่า roll เวลหก แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้จะเล่น reroll เราขึ้นเวลแปดไปเลย ผมว่าก็เก่งเหมือนกัน ผมรู้สึกว่าบอร์ดมันไม่ได้จำเป็นต้อง reroll ขนาดนั้น เซตนี้ผมมองว่าคล้ายเซตเก้าแต่ดีกว่าลึกกว่า มันคือเซตเก้าเลย เพราะว่ามันธีมเดียวกันเนี่ย มันธีมมูเทล่า ถูกไหม ไซเฮนเล่นโคตรมันในเชฟว่ะ ตัวมันเท่ผมว่าไซเฮนอะ หลักๆคือตัวมันเท่ ตัวมันเท่แบบเท่จริง หรือ thematic ไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะมันคือ skin คลาสสิก เออ มันไม่ค่อยมีอะไรเว้ย มันไม่ค่อยมีอะไรให้เราว้าวอะเซตเนี่ย ผมว่าที่ทุกคนน่าจะคิดเหมือนกัน คือมันดูแล้วมันแบบดูไม่ค่อยว้าวเมื่อเทียบกับเซตอื่นๆที่เราแบบว่า โอ้ เห็นแล้วแบบมันว้าวนะ
I will protect you.
The sea is ripe for battle. The waves will drag you down unless you fight to shore.
อันนี้ผมมีเพื่อนเล่นปะ อันนี้ผม roll คนเดียวปะเนี่ยนี่ผม roll กับเพื่อนปะหรือผมอะไร คือผมผมผมมี friend หรือเปล่า <laughs> มันไม่น่านะ ผมไม่น่ามีใครอยากเล่น ไม่น่ามีใครอยากเล่น อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นบาทนะผมนะ คือผมมีเพื่อนหรืออะไรนะทำไมมันถึง roll ถึงไลออนมันยังหนึ่งดาวอยู่วะ มัน roll มันไม่ได้ซื้อเลยวะ ผมว่าผมก็นั่งจ้องนานอยู่นะมีตัวอะไรไม่ผมซื้อบ้างวะทำไมมันดูไม่มีเลยเซตนี้ตัวง่ายดีบางเซตดูตัวยากเหรอหมายถึงว่าหมายถึงว่ามันดูแยกกันหมายถึงเราดูแยกไม่ออกปะ ถูกไหมเรากำลังหมายถึงแบบนั้นปะแบบว่าเราเห็นแล้วมันดูแยกตัวลำบาก อะไรแบบนี้ใช่ไหม
Would you style?
วูจูสไตล์เก็บเงินดีกว่าพอแล้ว วอยสิบวารอนสองดาวผมแพ้ชาโดว์ไออย่างฮาวผมว่าวารอนมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นจากที่ผมเล่นเมื่อวานแล้วผมก็ได้วารอนมาแล้วผมก็มีสองดาวแล้วผมก็สามชิ้นแล้วผมรู้สึกแปลกๆนี่รู้สึก เรื่องทีมไม่อื่นว่ะแต่เน้น gameplay มั้งผมว่า gameplay นั้นก็สนุกดีนะ ก็ต้องรอดูตอน meta ออกมาเพราะว่าตอนนี้สำหรับผมผมโอเคนะ ผมไม่ได้รู้สึกแย่การเล่นเซตนี้นะ ถ้าถามผมโดยตรง แต่ผมบอกเลยนะว่าตาที่ผมมา ผมเกิดเดี๋ยวผมสาวดาวทั้งบอร์ดแล้วผมเกิดชัวร์ มาผมจะเป่าพวกคุณให้เป็นให้เป็นผุยผง บาทพี่จะสำเร็จไหมสำเร็จดีจริงๆเกมที่ผมก็ top four นะเว้ยทั้งที่ผม roll คิดช้าซึ่งเกมที่ผมมี Prismatic แล้วผมมี Augment นี้คือผมน่าจะที่หนึ่งได้ นี่ไง นี่ไง เป็นไง เป็นไง มันมันแบบว่ามันมาคลายข้อกังวลให้เราเลยปะ เราพูดปุ๊บคือมันออกมาเลยอะแบบมันออกมาทันทีเลย มันส่งให้เราทันทีเลย มันจะแบกคุณเวลนะคนเล่นผิดกันอยู่ คนตามนั้นน่าจะอินอินกับเซตนี้ เออผมว่ามันต้องเป็นมันต้องเป็นคนที่ตามเรื่องจริงๆอะมันถึงจะอินกับเซตนี้แบบ ถ้าเรื่องธีมอะ แต่ผมไม่ได้แคร์อยู่แล้วว่ามันเป็นธีมอะไร ผมว่ามันก็เหมือนกัน <laughs> สุดท้ายผมไม่สนอยู่แล้วว่าคุณจะเป็นธีมอะไร คุณทำเซตออกมาให้ดีก็พอ ผมก็พอใจแล้ว ผมขอให้gameplay มันเล่นแล้วมัน enjoy ที่ผมจะอยู่กับมันยาวๆผมก็พอใจ ใดๆแล้ว อืม เวฟมาหล่อใช่ไหม แต่ว่าผมว่าโลต่อไม่มาหรอกผมว่ามันหล่อเว้ยเวฟหล่อเนี่ย อู้ได้ไซออน นี่เป็นครั้งแรกในเกมแล้วว่าที่ผมได้ตัวละครมากกว่าหนึ่งบาทจากบาทเนี่ย เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกในเกมนะ ถ้าผมเข้าใจอะไรไม่ผิดนะ แล้วเสียงตอนอัปเกรดวูโดมัน skin จืดไปหน่อยจริงแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะสำหรับผม มันคือ skin เก่าไง มันคือ skin ดั้งเดิมไง มันก็จะไม่มีความแบบหรูหราให้เราดูแบบว่าดูว้าวเฉย เนี่ยหลักๆแล้วก็เป็นประมาณนั้นแหละ อ่ะปุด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  อ่ะปุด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  ไม่เคยเล่นสายเจินสลัดเลยอ่ะลองดิเพราะว่าบินวอเตอร์สนุกนะเว้ยผมว่าผมยังอยากเล่นเลย แต่ผมแค่ยังไม่มีโอกาสเลย ผมอยากเล่นมากบินวอเตอร์เนี่ย ฟิดเดิลตาบุยเก่งไหมหรอผมไม่รู้เหมือนกันว่ะ มันขึ้นอยู่กับว่า Bruiser ตรามันให้อะไรแล้วก็ scaling อะไร The holder gain the Bruiser trait every second deal สองเปอร์เซ็นต์ the holder max health and magic damage น่าจะเฉยๆป่ะ แต่ถามว่าใช้ดีไหมก็น่าจะดี
Bring me a real
<laughs> แล้วผมมาแล้วจ้า แล้วผมขึ้นเวลเลยผมจะได้เปิดหกบูเซอร์ได้เลยตาหน้าด้วยการล็อกโคบุโกะไปใช้ แล้วเดี๋ยวเราขึ้นเลเวลแปดแล้วก็ slow roll วูคองสามดาวเป็นไง game plan ผมดีปะ slow roll วูคองสาม ชิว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  เซตไหนที่พี่สนุกที่สุดตั้งแต่ PBE จนเข้าเซิร์ฟจริง หุย จีเวลโลตัส หรือว่า Growth Mindset จีเวลโลตัสดีกว่าผมเชื่อในเซตโตะในอนาคตของผมเฮ้ยหรือว่าไข่ทองคำอันนี้ก็ดี เอาไงดีวะ ไข่ทองคำเหมือนกันยังไงมันก็ชนะอยู่แล้วคือถ้าถามผมว่าเซตไหนที่ PBE สนุกพร้อมไปเล่นเซตจริงด้วย ผมอ่ะเป็นคนที่เล่น PBE เลยไม่ค่อย joy อันจริงๆปะนั่นนะผมเลยตอบยากเพราะว่า PBE มันเป็นช่วงช่วงที่ทุกคนนั่งลองอะไรไปเรื่อยแล้วมันไม่มี rank ผมก็เลยไม่ค่อย joy นั้นมันเลยตอบยากมากๆส่วนใหญ่มันจะต้องไปดูตอนที่ผมเล่นเซตหลักแล้วว่าผม joy หรือเปล่ากับ meta ตอนนั้น มากกว่า สิบห้าไงทีมเท่เน้นเดียวแต่พอเล่นจริง ฟิดเดิลเซตสิบสี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะฟิดเดิลเซตสิบสี่คือคืออันไหนนะ อ๋อไอฟิดเดิล ไอฟิดเดิลดูดปากนะ ฟิดเดิลบรีเซอร์ ได้เมหลักมีตัวเดียวเลยเหรอพี่มันมีเดี๋ยว late game มันมีตัวอื่นด้วย เดี๋ยวพอเราขึ้นเวลไปเรื่อยๆถูกปะ เราก็จะมีเซตตอนเลเวลแปดถูกปะด้วยการวาง position ตัวเดียวเราก็จะได้เซตมา แล้วก็ เดี๋ยวพอเราเลือดพอเราขึ้นเลเวลแปดปุ๊บเราจะได้โวลีแบร์มาอีกตัวนึงก็จะได้ดู carry คือโวลีแบร์กับเซตดังนั้นก็คือเรามี carry จริงๆแล้วมี carry ประมาณสามตัวอู้หยิบไข่ด้วยมันเป็นเกมที่แบบว่ามันสบายดิหยิบไข่มันชนะอยู่ละพลังพิมพ์สติของผมมันของจริงอะดิแต่เนี่ย Wild Growth นะ ตัวใหญ่ไงตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มของยอร์เดล แล้วดูเลือดมันเยอะขนาดนี้ผมจะตายนะเลือดหกพันเลยเหรอ หมวกเกาะหมวกเกาะไอ้คราวกาดหกพันเลยเหรอแก อาจจะยังนะแบบนี้อาจจะอาจจะไม่พอนะแบบนี้ โอ้โหไม่ได้ไข่ สู้ไม่ได้จ้าทำไมรอบนี้บาทให้ตัวแพงนั่นน่ะดิ หรือเกมที่แล้วมันบั๊กวะเกมที่แล้วผมเห็น stage ห้าไม่ยังให้หนึ่งบาทไปเลย อ๋อคือจริงๆแล้ว trade มันคู่กันเลยนี่หว่า เนี่ย trade มันคู่กับเซตเลยนี่หว่าคือผมลงปุ๊บลงเซตปั๊บผมก็ได้ไอโอเนีย พอดีเป๊ะใส่กุนซูจะเก่งไหมอ๋อไม่น่านะไม่ถึงบาทใช่ไหมมัน mana ห้าสิบห้าเองอะผมว่ากุนซูไม่น่า work มันไม่น่าได้ scaling นานขนาดนั้นหรือเปล่าวะ หรือจริงแล้วบอกแล้วมันอึดมากพอที่จะ scaling กุนซูแล้วมันคุ้มค่า เห็นในเว็บสบู่ไรซ์มันเฟกได้เยอะจังใช่มัน คือจริงแล้วไรซ์อะ ถ้าเราไม่ได้แคร์ว่าเราจะเอา legion ไหนใส่อะเพราะว่าจริงๆแล้วมันทำได้เยอะมากๆเลยเว้ย เพราะว่ามันเล่นกับอะไรก็ได้เลยจริงๆรั่วปะไข่ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะไข่เรา cast อยู่เราสบายๆนะ ปู่เล่นไรเล่นกับเผ่าไหนดีสุดตอนนี้ชูริมา ตอนนี้เผ่าที่ดีที่สุดคือชูริมา ส่วนอย่างอื่นคืออะไรก็ได้มั้ง แต่ถ้าถามผมชอบอะไรผมชอบน็อกซัสเดมาเซียแล้วก็ไอโอเนียแต่ชูริมาเพิ่งโดน nerf ไปเมื่อคืนก็ต้องรอดูว่าตอนนี้ยังเก่งเหมือนเมื่อวานหรือเปล่า แต่เมื่อวานโกง ไซออนผมเลือดได้มา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด แล้ววะ เก็บ stack รัวๆ
Dead. I don't get it. Our destiny still awaits us about.
มา แล้วผมขออนุญาตนะครับปลดล็อกโวดีเบร์ ขออนุญาตทำ quest ปลดล็อกโวดีเบร์พร้อมกับเซตโต้เลย ทีเดียวเลยละกัน มันไม่ใช่ฉากมัน bug หรอครับทำไมมันไม่ใช้ skill เลย หา มันมีอะไรแปลกใหม่ไหมแล้วหรอไม่รู้อ่ะ ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรแปลกๆน่าจะ bug นะช่วง PBE bug มันเยอะอยู่แหละ ต้องทำใจนิดนึง เล่นเซิร์ฟ test มาหา bug ให้เขาก็ต้องทำใจนิดหน่อยนะ เย้
Mama always said I had her temper.
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะ โฮโมโกะคงต้องยอมเอาออกไปก่อน เราต้องทำยังไงนะเราต้องให้เซตมันออกไปลุกนั่งไวๆปะ ไม่ต้องหรอกมั้ง เราเอา bruiser ตัวอื่นออกไม่ได้แต่ว่าเพราะมันกำลังจะสามดาวเรา value ตัวสามดาวมากกว่า
Return the ground, butcher, or I will carve it from your face.
Shine once more before the end.
โอ้ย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 โอ้โหยูนาร่ามันยิงบ่าผมตาย ฮัลโหล ยูนาร่ามันยิงบ่าผมตายไปเลย <laughs> โอ้โหวางชนกับไอ้ไซออน โอ้โหซึมจัด โห
Mama always said I had her temper.
Shurima's legacy will endure.
โอ้โหเฮกเทคแสงเอ็ดแล้วไหนแสง อย่างเดือด เจอหมีข้างอ่ะหมีข้าง พี่หมีมาแล้ว พี่หมีมาแล้วพี่หมีข้างมาแล้ว ไหนขอดูซิขอดูขอดู damage พี่หมีหน่อยดิปึ๊บ เก้าพันหนึ่ง หนึ่งดาวเก้าพันหนึ่ง แปดศูนย์แต่ผมอยากเล่นเอทร็อกซ์เลยว่ะผมดูเรื่องไม่พอ อยากเล่นเอทร็อกซ์อยากเล่นเอทร็อกซ์
Brace yourself!
Watch out for us!
My journey's only beginning.
My journey only beginning แล้ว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 ยังไงดี ไททันเลยไททันไททัน ไททันพี่หมี เอาไว้ให้หมด red buff เซต ไปลูก โอ้ยโดนฟิตลวง ไป มาแล้วหมี หมีเข้าสู่ร่างสอง น้องฟิตลวงอีกแล้ว มาดิมีผมไม่ตายมีผมไม่ตายมีผมไม่ตายไม่พอมีผมฮิว มีผมฮิวให้ด้วยนี่ไงมีผมฮิวรัวๆ หนึ่งดาวพอแล้วอะ คือบล็อกทำอะไรได้ผมยังไม่ผมยังไม่โอ้โห และไซออนผมเลือดเท่าไหร่หนึ่งหมื่น แค่นั้นแหละแล้วผมเลือดหนึ่งหมื่นแล้วครับผมและหมีกระโดดเข้าไปแล้วแปลงร่างตีมันหัวมันหัวมันเลือดเต็มหัวมันหัวมันอีกหัวมันเข้าไปหัวมันงับมันโอ้โหมันจะตายแล้วมันมันยืนไม่ไหวมันยืนสู้เอทอกไม่ได้เลยอโลว้าหมีตายไม่เป็นไร ไซออนเลยไม่ลดเลยจ้า โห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 เก่งๆจังอะ ไอหนึ่งดาวจริงไหมเนี่ยเอทอกเอ็งเก่งจังอะน้องแต่ว่าบอร์ดนี้สนุกนะเว้ย ผมว่าผมผมได้บอร์ดได้ผมชอบแล้วบอร์ดนี้สนุกดี เล่นแบบชิวๆ joy ๆอะ ปล่อยใจ joy ๆได้เลยหนุกๆ
It must be. My forge is my home.
You ready?
I aim to purify.
Mama always said I had her temper.
งั้นเราพร้อมเห็นหมีถล่มบอร์ดยังอะ Scaling Angel Staff แล้วเดี๋ยวผมเอาผมเอาเซตไปลุกนั่งก่อน โอเคปะ แล้วเดี๋ยวผมให้เซตกลับมาเพราะอาร์คแอง
Shine once more before the end.
ใส่ของให้เซฟไปพื้นต่อยไม่โหดกว่าเหรอครับนั่นน่ะดิเราป่ะเราป่ะเราเอาป่ะมามามา ผมก็อยากเล่นเหมือนกันวิดพื้นอะ อ่ะขออนุญาตเนื้อหมี ตาท้ายแล้วนี่หว่า มันน่าโลเล่นว่ะเผื่อห้าบาทสามดาวเมื่อกี้แต่ว่ามันไม่น่าได้หรอก มาแล้วครับเซนลุงล่างกลับมาแล้ว จับโทมอ้าว ไหน damage อะ จับโทมอืม เรียบร้อยโหแรงจัดเก่งกว่าหมีจับโทม